สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ใช่ผีอะไรใด ๆ นะคะ เพื่อนดิฉันเองค่ะ วันนี้จะมาร่วม
มีตัวตน
React ด้วยกันกับการ Reaction Trailer หลานม่าเนาะเนื่องจากว่าเราเป็นเด็กภาพยนตร์
หรอ
ที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเราคือเด็กภาพยนตร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความรู้
อ่า
ที่มีหลงเหลืออยู่
หลงเหลืออยู่หน่อย
<laughs> มันคงไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายหรอก
จะพยายาม
แต่ก็เออดูตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ
ดูในฐานะคนดูและกันเออไม่ได้แบบ
เออ ใช่ต้องขออนุญาตมาดูในรถจริงๆ เพราะว่าวันนี้ก็คือจริงๆบ่ายโมงครึ่งอ่ะ มันปล่อยบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมล่ะ แต่ว่าติดงานอยู่ ก็คือเนี่ยตอนนี้ประมาณบ่ายจะบ่ายสามละ เรา จะต้องไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าเราจะมา react กันที่นี่ เออเป็นการเลือกสถานที่ที่แบบในรถไปเลยจ้า ไม่มีไม่มีไม่มีสถานที่ใดๆแล้ว
ชั่วโมงเร่งด่วน
เออจริงเดี๋ยวต้องไปอีกที่ต่อแล้ว เพราะฉะนั้นมันประมาณเกือบสามนาที แต่ว่าวิวยังไม่ได้ดูงานแถลงข่าวเลยนะ จริงๆ ในงานแถลงข่าวมันก็จะมี detail เนื้อหาข้อมูลที่มันเพิ่มเติมแหละ
อืม
อาจจะแบบไม่ได้มีข้อมูลชุดข้อมูลตรงนั้นอยู่แต่ว่าเนี่ย noti เด้งมากบิวกิ้นพุทธิพงษ์เนี่ยร่วมพูดคุย <laughs> เออ
อืม คือทุกคนพูดถึงแล้วแต่เรายังไม่พูดถึง
ใช่คือแอบเห็นแวบๆอยู่นิดนึง
เรายังไม่เห็นอะไรเลยอืม
แต่ว่าอยากจะขอดู teaser ก่อนแล้วก็
ก็คือเป็นแบบ react แรกจริง
โล่งๆใช่อยากจะดูแบบว่าโล่งๆเลยว่า มันเป็นอะไรพยายามหลบ spoil อย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็แวบๆไปไปบ้างแล้วอะไรบ้างแล้ว
แวบแรกเป็นภาพ
เออ
เออ
โอเค อ่ะ อันนี้ก็มี noti อีก <laughs> มาเรามาดูกันดีกว่า
รู้เลยว่าตั้งเตือนของจริง
เออ
เดี๋ยวกินเสร็จน่ะ
จีนสุดๆ
ไปเล่นไพ่กันนะ
ไปเล่นไพ่ด้วย
ขามาครบกันแล้วเนี่ย
ฉันว่าสามคนนี้คือรุ่นลูก
ไม่ทันไรเราเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยเดี๋ยวกินให้หมดตูดเลยเนี่ย
มีปัญญาก็ลองดู
อ่าก็มาดิ
แต่ก็อาม่าก็น่ารักเนาะดูแบบดูน่ารักอะ
อืม
นี่ใครคะเนี่ย แก้มแดงใช้บิวกิ้นตอนเด็ก
กูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะ ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
บอกอะไรอะ
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ
อ๋อ ไม่สบายเรื่องโรคปะ
มุ้ย เฮียอยากคุยเรื่อง
ทุกคนเมื่อกี้เครื่อง heat <laughs> มันตัดไปตั้งแต่ช่วงต้นๆ
อุ้ย
เออ ก็เราก็เลย react ใหม่ แต่ยังดูไม่จบนะ เออ เห็นพอดี
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มา มา ใช่ เรายังไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่ เราแค่ถึงช่วงที่แบบ ไอ เอ็ม บอกหรือยัง
ยังไม่พีคยังไม่พีค
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวใช่ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูใหม่เลย
โอเค
เดี๋ยวกินเสร็จน่ะ ไปเล่นไพ่กันนะ ขามาครบกันแล้วเนี่ย
ขามาครบขาคือขา
ไม่ทันไรเราเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยเดี๋ยวกินให้หมดตูดเลย
เออเผือกคือกิน
มีปัญญาก็ลองดู
อ่าก็มาดิ
เผือกก็ธรรมชาติ แต่มันดันจากเรื่องจริงที่
เอ๊ะ กูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะ
มีทุก
ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
รู้เรื่องมะเร็งแล้วนะ
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะเอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ
แปลว่าอาม่ารู้ที่หลัง
มุ้ย เฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
ฉี่ตุงแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของเฮียให้กับอามุ้ยบ้านนั้นขายได้เป็นสิบล้าน
อามุยคนไหนนะมึง
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
หลานสาวเหรอ
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการ
อืม
แต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร เวลาเว้ยเฮีย
มา
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมกันบ่อยวะ
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
อามา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิม กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะป้าไปกี่โมงอ่ะ
ตีห้า
มันเช้าจังอ่ะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก ใช่
ไอเอ็ม
อะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
แรงเลย อ่า
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
มัดแน่น
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
เฮ้ยผมน่ารัก
อาม่าเหงาเนี่ยอยู่คนเดียวตั้งหลายปี
สวยจัง
ๆเดี๋ยวกูก็หายเลยนะมึงก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วนะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนอาม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
อืม
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี กูใจเสียมึงอะ
ลองด่าอะไรเอ็มมั้ยเนี่ย
โอ้ขอบใจ มึงมีคนจีนภาษาอะไรวะฟังไม่ออกสักคำ
คนจีนภาษาไทยไงคนจีนภาษาไทย
กวนติ่มบิวกิ้นเลยวะ
ไม่ใช่เหรอ
มากกว่านี้
น่ากงเลย
มึงน้ำตาซึม คิดถึงยาย เราคิดถึงยาย
ที่แรกอะยังมีอากงอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้ที่บิวกินที่ตัวละครบิวกินตัวละครอาเอ็มบอกว่าอาม่าเหงาไหมอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี แต่ว่า อะ มันเป็นแบบ part จากที่อาม่าเอ้ยอากงเสียไปหลายปีหรอวะหรือว่าหมายถึงว่าอากงก็ไม่ได้อยู่กับอาม่า
ก็อากงก็คงป่วยดูจากในตัวอย่าง แล้วเหมือนไอ้คนที่ดูแลก็คืออามุย
มุ้ยอะคิดว่าน่าจะยังอยู่ในช่วงวัยเรียนเปล่าวะ
อืมแล้วก็ช่วยดูแลมา
เลยแบบ เออเหมือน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 น้องสาวอะมาดูแลตั้งแต่อากงเนาะแล้วอาม่าเขาอยู่ที่บ้านหลังนั้นคนเดียวเลยเหรอวะแบบนานๆทีแบบ
คือเดาว่ามันเป็น feel เหมือนอ่ะเหมือนบ้านบ้านกูอะที่แบบ
อืม
ยายอยู่ต่างจังหวัด
อืม
แล้วพอถึงวันหยุดหรือวันเชงเม้งมันจะฉายช่วงเชงเม้งด้วยใช่ไหมเออมันเป็น
อืมอืมอืม
feel แบบว่าลูกหลานอะจะมาเจอ
อืม
เจอคนแก่ที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเออมันก็เป็น feel แบบว่า นานๆจะมาทีในเรื่องนี้ก็เหมือนบอกว่า เออมันมึงมาแค่แบบช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาดูแล
อืม
ปู่ย่าอาม่า
แปลว่าแบบ เหมือนแบบด้วยความที่แบบบ้านฉันแบบอยู่กับตายายใช่ไหมล่ะมันเลยแบบมีมุมที่ว่าเราเราไม่สามารถปล่อยให้แบบ
เออ
คนที่มีอายุขนาดนั้นได้ลำพังเลยมันแบบอันตรายมากก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย
เขาอยู่ลำพังเออ
เขาอยู่ลำพังจริงๆเหรอแต่บางทีมันก็แบบไม่ได้มีตัวช่วยเนาะบางคน วัยวัยทำงานก็ยังต้องทำงานหาเงิน
ใช่ใช่ เหมือนเหมือนแบบ
อะไรแบบเนี้ย
ถ้าถ้าส่วนใหญ่ครอบครัวใหญ่อะแบบ อาม่าอากงจะอยู่กันตามลำพังอยู่ด้วยกันแล้วพอถึงเทศกาลทำบุญตรุษจีนอะไรเงี้ยอะถ้าเป็นคนจีนอะ
อืม อืม
ก็จะกลับมาเจออาม่าอากง เออเหมือนแบบที่มีตอนหนึ่งอาม่าบอกเออมันอยู่อย่างนี้ก็สนุกดีนะคือเหมือนแบบ ก่อนหน้านี้แกก็คงเหงาอะไรเงี้ยเออ
แต่
พอหลานมาแกก็มีคนช่วยคนคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เดาว่า แต่เดาว่าช่วงที่มีอากงช่วงที่อากงป่วยอาจจะเล่าไม่เยอะป่าวะอาจจะเป็นช่วงเกริ่น แล้วหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นช่วงแบบ
เออมาเล่าแบบ
Billkin กับอาม่า
แบบปูเป็น background ว่าเดี๋ยว จะมีแค่อาม่าแหละที่ต้องดูแล
อาจจะเป็นเพราะว่าอามุย Billkin ให้อาเอ็มแล้วกัน <laughs> ลืมเมื่อกี้เรียกชื่อ Billkin เออ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้
Billkin อ่ะเอ้ย
เหมือนแกตัว
<laughs> อาเอ็มมาให้อามุย
เออ
มาดูแลอากง
อืม
เสร็จแล้วพออากงเสียกลายเป็นว่ามรดกอะมาตกอยู่ที่อามุยก็คือบ้านสิบล้าน
เออ
ทีแรกอาเอ็มอาจจะมีในใจว่าแบบโห ได้มรดกขนาดนี้แปลว่าแบบเรา
อืม
เราลาออกมาดูแลอาม่าละกันเพราะรู้แล้วว่าอาม่าเป็นมะเร็งคือเริ่มแรกอะที่เราพูดถึงเรื่องมรดกเพราะว่า
เออ
topic แรกเรื่องหลานม่าที่ออกมามันคือเรื่องนี้เลยคือเหมือนกับว่ามันใช่เหมือนกับว่าปล่อยมารูปเดียวที่เป็นรูป
เออเรื่องย่อใช่ไหม
Billkin กับอาม่าคือมีแค่สองคนเลยในรูปแรกที่เขาปล่อยมาเสร็จแล้วเขาก็เขียนไว้ประมาณว่า ตัวละครอ่ะดูลาออกมาจากงานประจำเพื่อที่จะมาดูแลอาม่าก่อนที่ท่านจะเสียแต่ว่าไม่ได้
เออ ด้วยความรักไม่ได้มาดูแลด้วยความรัก
ใช่ไม่ได้ทำด้วยความรักแต่ว่าพอมรดกมันคือพอมันจั่วหัวมาอย่างเงี้ย มันก็อ่ะเราต้องเราต้องฟังเขาเนาะมันเป็นสิ่งที่มันมัน official
อืม แต่เราก็พอจะเดาออกแหละว่าสุดท้ายอ่ะ
เออ
มันก็รักแหละ
ใช่ใช่มัน
สุดท้ายอะเรื่องมันก็ดำเนิน
เนื้อเรื่องมันจะต้องพัฒนาตัวละครขึ้นไปซึ่ง
อืม
ซึ่งซึ่งแค่เกริ่นมาแค่ตรงเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวละครตอนแรกอาจจะมีนิสัยที่ไม่ดีไม่น่ารักหรือว่าแค่ว่าอาจจะทำแต่งานสนใจแต่งานแล้วก็หลงลืมใครบางคนที่คิดว่ากลับบ้านไปเมื่อไหร่ก็เจออะคำเนี้ยคำหลังเนี้ยก็คือเป็นที่เกริ่นออกมาเป็นรอบที่สองที่
อืม
คนที่รอ คนที่กลับบ้านไปเมื่อไหร่ก็เจออาจจะไม่ได้แบบ
อืม
ให้คุณได้แบบเจอตลอดไปนะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเป็น
อืม
official นะเรา <laughs> เราอย่าลืม official คือคือก่อนหน้านี้เออคือก่อนหน้านี้มันมีคนแบบว่า
น้ำตาซึม
มีคนเดา ว่าแบบ Billkin จะตายเยอะมากจนเรารู้สึกว่าแบบความคิดที่เราคิดว่า Billkin อ่ะจะไม่ตายมันกลายเป็นความคิดที่แบบเฮ้ยหรือว่าจริงๆจะไม่ใช่วะ
ยาย เอ้ย
เอออะไรแบบนี้แต่เราแค่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเริ่มต้นมามันถูกตี
เออ
title มาเลยว่า Chinese Family
อื
เขาพูดเลยว่าอยากจะเล่นเรื่องครอบครัว เราพอจะ เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น แต่แค่ว่าเขาอาจจะเล่นตัว detail ด้วยความเป็น จี ดี เอช เราว่าเขาจะลงใช้ใช้เล่นกับ
เขาจะลงเออลงรายละเอียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
detail มากกว่าเนาะ อืม อืมอืมอืม
แบบ
เราเพราะอืม
ไม่ได้ขยี้อะไรเยอะอะเออเราอาจจะอืม
อืมเขาคงไม่ได้พลิกอะไรขนาดนั้นนะความรู้สึกเรานะเราเลยรู้สึกว่าแบบตัว Billkin อะตัวละครที่ Billkin จะเล่นอะมันไม่น่าจะตายเพราะเราแค่รู้สึกว่าใช่ว่าตัวตัว Billkin อะคือตัวละครหลักก็จริงแต่ว่าเขาเราคิดว่าเขาจะเล่น กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวละคร Billkin มากกว่าส่วน
อืม
เรื่องชีวิตอะเราคิดว่ายังไงเขาก็จะมาเล่นกับตัวอาม่าเพราะ เราคิดว่าคนที่จะจะเสียไปแล้วทำให้ทุกคน impact อะมันคือคนที่อยู่มานานที่สุดไม่ว่ารุ่นลูกเกิดมาก็คือเจออาม่าอากง
ใช่เพราะว่า อย่าลืมว่า เส้นเรื่องมันคือมันคือบิลกินอะ
อืม
เอ้ยต้อง ชื่ออะไรนะเออมันมัน
อาร์เอ็ม
<laughs> มันคืออาร์
อาร์เอ็ม
เอ็ม อ่ะคือเริ่มจาก การที่ไม่ได้ดูแลด้วยความรัก
อืม
แต่ว่ามันเล่นว่าอ่ะถ้ามันคนมันผูกพันกันแล้วอะถ้าให้มันขยี้อะ มันต้องมีการสูญเสียอะไรอย่างนี้เปล่าหรือถ้า จี ดี เอส จะเลือกไม่ขยี้ก็ จริงๆเรื่องนี้มันก็ดูน่าจะอบอุ่นอยู่แล้วในตัวของมันเพราะมันเกี่ยวกับครอบครัวไง
อืมอืมอืม ใช่แล้วเขาเหมือนเหมือนรู้สึกว่าเขาอยากอยากจะให้เรื่องนี้เป็นแบบเดินสายประกวดด้วยซึ่ง เหมือนเรานึกถึงพวกหนังญี่ปุ่นหรือแบบ ซีรีส์ญี่ปุ่นที่แบบเออที่มันแบบว่าเล่น
โคเรเอดะ โคเรดะตั้งแต่โปสเตอร์แล้ว
เล่นความเป็นครอบครัวที่แบบ
ใช่
ที่แบบน้ำตานองอะไรแบบนั้นเราเรามองว่ามันเป็น mood ประมาณนั้นมากกว่าคือมันไม่มีประโยชน์อะไรที่แบบตัวละคร Billkin จะเสียชีวิตมัน มันไม่ได้ทำให้ใคร impact ขนาดนั้นอะเออ
อืมมันไม่ได้มันไม่ต้องขยี้หนักขนาดนั้นมันแค่แบบเออเราไปเรื่อยๆเป็นเรื่องราวของครอบครัว
ใช่ ใช่ใช่ เราคิดว่าความหนักคือความรู้สึกของตัวละคร ในนั้นแหละหนึ่งในนั้นต้องเป็น Billkin แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ลูกๆหลานๆคือที่แรกยังไม่แน่ใจว่าโปสเตอร์ที่ออกมามันจะมีคนเหมือนแบบอยู่สองช่วงวัยที่แรกคิดอยู่ว่าพี่เผือกอ่ะจะเป็นรุ่นรุ่นหลานที่แบบโตหน่อยหรือว่าจะเป็นรุ่นลูกดีนะแต่ก็แอบรู้สึกว่าแบบอ่ะคุณดูแล้วก็คุณผู้หญิงที่น่าจะเป็นแม่
อืม อืม
Billkin อ่ะแล้วก็พี่เผือกอ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นลูกแหละแล้วก็
อืม
มี
ซึ่งอาจจะเป็นแบบน้องพ่ออะไรว่าน้องพ่อน้องแม่
อืม โอ้อาจจะ
อากูอะอะไรเงี้ยไม่ใช่เออ
something อาโกอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เมื่อเมื่อกี้ยังไม่เห็นน้องผู้หญิงคนเล็กเลยเปล่าวะ มันมันมันจะมีอีกคนนึงอะที่เด็กเล็กเลยอะ ที่ไม่ได้เออไม่เห็นปะวะหรือว่าไม่เห็นไม่ทันดู
อ๋อ เอออาจอาจจะเป็น เออไม่
รู้สึกเหมือนไม่เห็นแต่ว่ามีเด็กอยู่สามคน
สามได้
มีเด็กมีเด็กอยู่สามคนเรานับบิวกิ้นมันเป็นเด็กด้วยนะเป็นรุ่นเป็นรุ่นหลานละกันเออรุ่นหลานมีอยู่สามคนก็มี
เออ เป็นรุ่นหลัง
Billkin มีต้นตูแล้วก็มีน้อง ที่เด็กที่สุดน่าจะประมาณสิบขวบได้ป่าวะไม่ก็แปดอะไรประมาณเนี้ยเด็กๆหน่อย
อืม
ซึ่งคิดว่าเป็นรุ่นหลานแต่เมื่อกี้เหมือนเราไม่ยัง ยังไม่เห็นตัวละครตัวนี้อะเนาะหรือไม่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวละครตัวนี้น่าจะมีมิติอะไรในเรื่องเนาะ
ยังยังไม่เห็น เออ
น้องเด็กคนนั้นอะอืม
มันอาจจะเป็น feel เหมือนเนี่ยแหละแบบครอบครัวคนจีนอะลูกหลานเยอะ
แต่หมายถึงว่าแบบว่าเขาเป็นลูกของใครไง
มันก็เอามาเป็นองค์ประกอบ เออยังไม่รู้ว่าเป็นลูก
เพราะว่า อ่ะถ้าพูดถึงครอบครัวคนจีนลูกชายมักจะ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้อะไรมากกว่าลูกสาวใช่ไหมล่ะถึงแม้ว่า Billkin จะเป็นหลานชายอะแต่ว่าเหมือนมีคนบอกว่าภาพโปสเตอร์อะที่เขาเขียนคำว่าอาม่าเขาเขาใช้ภาษาจีนเป็นคำว่ายายแปลว่า
ได้ใช่ใช่ใช่เออ
Billkin อะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกของแม่หมายถึงว่าแบบลูกสาวไง
อ่ะ
กลายเป็นว่าแบบว่าอ่ะหลานชายก็จริงแต่ว่า
อ๋อเออเออเออเหมือนเลือดเลือดคนคนจางอะที่แบบ
ตัวรุ่นลูกอะ คือกลับเป็นผู้หญิง เออ
เออแม่
อาจจะมี conflict อะไรสักอย่างหรือเปล่าเพราะว่า
เออ นับชั้นจาก
เมื่อ
จากลูกสาว
เพราะอย่างเมื่อกี้แม่ก็
รุ่นลูกไม่ใช่รุ่นหลาน
ก็ยังพูดอยู่เลยนี่ว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่เขาบอกว่าจะไปหาอาม่าทุกวันเลยหรออะไรสักอย่าง
อืมอืม
อย่างนั้นปะ แต่จริงๆเท่าที่ดูสีหน้าบิลกินจากใน teaser อะไม่ได้รู้ ยังไม่ได้รู้สึกถึงช่วงที่แบบโหยหา มรดกขนาดนั้นอะก็ไม่รู้ว่าตัวที่แบบเนื้อเรื่องจริงๆอะมันจะโหยหาขนาดไหนแต่ว่าในเมื่อเขาปูสิ่งนี้มาแล้วอะเนาะ
เออเออ มันมันไม่ได้เล่นแบบ โหยหารุนแรงขนาดนั้นมันเป็นอาจจะเป็นแค่แบบเจตนาข้างในแต่แบบเออก็ทำทำไป
หรือว่าจริงๆแล้วมันยังมี อีก part part หนึ่งที่อาจจะเป็นอาดูหรือเปล่าหรือว่าอาเผือกหรือเปล่าอาเผือกว่ะ <laughs> พี่เผือกพี่เผือกหรือเปล่าที่แบบพลิก
เอาเผือกหนึ่ง
พลิกขึ้นมาว่าแบบอาจจะเป็นสองคนนั้นหรือเปล่าหรือคนอื่น
เออ
ที่อาจจะมีความแบบต้องการมรดก มากกว่าตัวอาร์เอ็มหรือเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ไม่แน่ แต่ว่าเราก็รู้สึกชอบคำว่าที่เขาตัดสินใจ เลือกใช้ชื่อเรื่องว่าหลานม่านะเพราะว่าที่แรกมันเป็นชื่อ Chinese Family จนแบบยังหาชื่ออะไรมาลงไม่ได้ใช่ไหมล่ะแต่พอมันเป็นคำว่าหลานม่าเรายังแอบรู้สึกว่าแบบ
อืมอืมมันก็
มันยังทัชได้มากกว่า ครอบครัวคนจีนเฉพาะครอบครัวคนจีนเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกครอบครัวไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนมันต้องเจอมาไม่มากก็น้อยอ่ะอืมพอมันใช้คำว่าหลานม่ามันเลยแบบรู้สึกว่าแบบมันกว้างขวางมากขึ้นแล้วก็คิดว่าทัชเป็นในเรื่องที่ทัชใจทุกครอบครัวจริงๆอ่ะ
อืม อืม มันก็ พอเป็นหลานม่าคือเส้นเรื่องมันก็เลยเป็นแบบไอ้นี่ไงเรื่องย่อมันก็เลยให้หลานม่าเนี่ยแหละเป็นตัวเอกของเรื่อง
อืมอืมหลานเป็นตัวนำใช่
เออเป็นตัวนำ เออแล้วมีเรื่องไอ้เนี่ยโปสเตอร์อะสังเกตป่าว่าทุกคนอะ ยิ้มหมดเลยยกเว้น Billkin
อืมอืม ที่นั่งที่เป็นภาพรวมใช่ปะ คืออาจจะเป็นเราคิดว่าอันนั้นเป็นโปสเตอร์หลักหรือเปล่าเพราะโปสเตอร์ตัวอื่นอะมันมีแค่อาม่ากับ Billkin ที่เหลือเลยแต่ว่าหมายถึงว่า
อืมแต่ว่าอันโปสเตอร์รวมเออโปสเตอร์รวม
เออที่แรกที่เห็นรูปนั้นอะ
คือทุกคนอะยิ้มให้กล้องว่าแต่ว่า Billkin อะนั่งเล่นอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ เราคิดว่าเรื่องโปสเตอร์นะถ้าสมมติว่าเป็นมองว่าเป็นโปสเตอร์หลักใช่ไหมก็สำหรับเนี่ยมองว่าแบบว่า ต้องการจะเล่นเรื่องเนี้ยแหละ เนื้อเรื่องหลักเลยก็คืออาจจะเป็นช่วงที่แบบ Billkin แบบไม่ได้สนใจสนใจแต่งานหรือสนใจชีวิตส่วนตัวของตัวเองเล่นเกมไม่ได้สนใจอะไรแบบเนี้ย
อ่า ก็เป็นไปได้
แต่ว่าภาพข้างหลังมันคือเหมือนการถ่ายภาพครอบครัวเนาะนางอาจจะแบบ
อืมก็คือถ่ายใน
ไม่ได้สนใจนั่นแหละด้วยความไม่สนใจ
มา
ก็เลยออกมาเป็นภาพนั้น
ไม่สนใจหนึ่งทำให้ตัวละครหลานหลานม่าดูเด่นขึ้นมาอีก
อืมอืมใช่อืม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือเรื่องสีเสื้อเขา จี ดี เอช เขาเล่นเรื่องเซตฉากทุกอย่างหรือว่าแบบสีอะไรพวกนั้นนะมีนัยยะเสมอเนาะ
อ๋อ ไม่รู้เออ
คือคือภาพนั้นก็คือเหมือนกับผู้ชายจะใส่เสื้อสีน้ำเงินอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะใส่เสื้อโทนสีชมพูม่วงๆ
คนทนร้อนทน
ใช่เหมือนแบบ อีกในหนึ่งอะก็นึกถึงที่แบบ ที่คำถามที่เขาถามคุณมาว่าใครมันเป็นคนเริ่มต้นคิดว่าแบบผู้ชายจะต้องเป็นสีฟ้าเด็กผู้ชายต้องเป็นสีฟ้าเด็กผู้หญิงจะต้องเป็นสีชมพูอยู่เนาะเหมือนแบบ
อ่า เออเออ
มันเป็น strict ขึ้นมาตั้งแต่แบบ
ไปได้
ตั้งแต่นานมาแล้วอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากขนาดนั้นหรอกแต่ว่า
หรืออาจจะเป็นแค่
เราคิดว่า
art เป็นแค่ art ที่อยู่ในเรื่อง
ใช่แต่พอมันเป็นจี ดี เอช อะเรารู้สึกว่าแบบ
เออ
<laughs> มึงจะเขย่าอะไรเยอะแยะล่ะแต่พอมันเป็น จี ดี เอช เราคิดว่ามันมันมีสื่อไว้ในในแหละแต่แค่ว่าคงไม่ได้หยิบมาเล่นอะไรหรอกแต่แค่ว่าคิดว่ามันมีความหมายในการทำทุกๆอย่างขึ้นมา
อืมแต่ว่า
อืม
คือภาพรวมมันก็สวยด้วยอะแบบการเอาสีสีเย็นโทนเย็นกับโทนร้อนมามันก็แบบเวทกันทำให้มันสวยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าคืออย่างวันที่สี่เดือนสี่อ่ะสี่มันหมายถึงความตายใช่ไหมสี่เดือนสี่คือวันที่ฉายหนังหลานม่าใช่ไหมล่ะคะแล้วมันเป็นช่วงกลางๆของเชงเม้งอะเนาะแล้วมันมีปฏิทินอะที่เหมือนกับว่าแปะวันที่สิบ
อืม
สองภาพซึ่งอันเนี้ยฉันยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่ามันมีคนพูดพูด
หรอไม่สังเกต
พูดถึงอะไรเงี้ยวันที่สิบอะไรแบบเนี้ยอาจจะอาจจะเล่นคือด้วยความที่แบบอ่ะเราอ่ะแต่ก็นี่ก็คนจีนแต่ไม่ได้จีนจ๋าใช่ไหมเออนี่ก็ไม่จีน
อ๋อ ในโปสเตอร์ใช่ไหม ก็ไม่ได้จีนขนาดนั้น จีนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ
นี่ไม่จีนเลยก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีแบบข้อมูลชุดข้อมูลครอบครัวอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
เออ
ถ้าถามว่าเราเติบโตมากับบ้านที่แบบ มีแบบว่าตายายมาตลอดอะเราก็จะพอรู้ในมุมที่แบบ บ้านที่มี ผู้สูงอายุละกันว่าแบบต้องแบบเจออะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้แปลว่าตอนที่เปิดเรื่องมาที่อาม่าชวนเล่นไพ่อะมันน่าจะเป็นวันใดวันหนึ่งอาจจะตรุษจีนหรือวันเชียงเม้งหรือซัมซัม
อืมอืม กับคนไทย
someday ที่ที่ที่ครอบครัวคนจีนจะมารวมกันใช่ไหม
ก็มารวมกัน อย่างแบบกูก็ก็ไม่ใช่คนจีนแต่ก็ก็เล่นไพ่กัน
อืม เพราะว่าอาม่าบอกว่าเออวันนี้ขามาครบเลยไงใช่ไหม
ก็คือ เออก็คือแบบ เหมือนแบบ พอญาติมันเยอะแล้วมันก็สาม
ยุ้ยเหรอ
ยายเราอะก็ชอบชวนเล่นไพ่แบบแบบนี้เลย
เออ
แบบนี้เลยเออยายไม่ใช่อาม่าคนจีนแต่ว่าก็ชอบเล่นไพ่พอเห็นลูกหลานครบ ก็เตรียมเลยแบบขาครบและ
เนาะคนนี้
รวมตัว
อืมไม่เห็นแล้วเนอะ เนี่ยแต่คือประเด็นคือเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือเราอ่ะยังเราพอจะรู้แล้วว่า Billkin อ่ะน่าเท่าที่ฟังถ้าฟังไม่ผิดอ่ะคือ Billkin อ่ะคือลูกของ ลูกของลูกสาวแต่ต้นตูเรียกว่าเฮีย ก็แปลว่า
อาจจะเป็นคนละพ่อแม่ก็ได้นะ
เออเพราะว่าเนี่ยยังไม่รู้ว่าหมายถึงว่าสองคนเนี้ยอาดูอาดูกับพี่เผือกอ่ะ
เพราะว่า
เขามีลูกไหมหรือว่าแบบเนี่ยลูกเขาไหมแบบสองคนยังมีเด็กอีกสองคนว่าแบบใครเป็นลูกใคร
เออคือไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นลูกอาม่าเพราะว่าอาจจะเป็นลูกเขยก็ได้
เออ เออเออเออใช่ ใช่ใช่ก็เลยแบบว่ามันคงมี detail เรื่องนี้อีก
อืม
เนาะเรื่องมรดกเพราะมันแบบสายตรงสายแบบอะไรแบบเนี้ย
ไปเปิดแซฟเลยเดี๋ยวกินให้หมดตูดเลย
เนี่ย เขาพูดถึงเรื่องเงินเลยว่าแบบจะถ่ายเงินให้หมดเลยไปเติบเปิดตู้เซฟเลย
มีปัญญาก็ลองดู
หรอก
เออแต่อาจจะแบบขำๆนะแต่ก็แบบ
กูรู้เรื่องอะไรแล้วนะ
เอาฉากนี้ออกมาเนาะ
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียอยากได้แบบมุยบ้างต้องทำไง
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการแต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไร
หรือมุ้ยเป็นลูกคนโตอะ
เวลาเว้ยเฮีย
แต่นี่เรียกเฮียนะ
คนโตก็มีลูกทีหลังได้
นึกยังไงจะไปนอนบ้าน
อ๋อลูก
อืมลูก
อาม่า
อ๋อ
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
ลูกของ
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงคิดยังไงไปบ้านของอาม่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยว
ยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
จะไปนอนบ้านแล้ว
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ กูไม่กินเนื้อ
เออรู้บ้างไหมอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ไม่ใส่ใจอาม่าเลย
ตี
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอ่ะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ โดนนกแดกก่อน
จริง
หนอนตื่นสายก็เลยรอ เออมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก
ก็ถูก
ใช่
อาเอ็ม
อะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
อืมเหมือนกูเดจาวูเลยว่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
กูเพิ่งได้ยินเท่าเมื่อกี้
อีพอไว้ปะเนี่ยอันเนี้ย
มากเหงานะอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
เนี่ยฉากเนี้ย
เดี๋ยวเขาก็หายแล้วนะ
ตั้งหลายปี
คือ แกว่าอาม่ารอ หลานคนอื่นแล้วอากงหรือแค่แบบออกมานั่งเล่นช่วงแบบมานั่งดูผู้คนวะเพราะช่วงเนี้ยน่าจะอากงเสียไปแล้วถูกปะล่ะก็เลย
อ๋อ อืม
Billkin มาดูแลอาม่าอาเอ็มมาดูแลอาม่า ที่แรกอะภาพที่ออกมา <laughs> เฮ้ยอุปสรรคเยอะจังวะ ที่แรกอะพวกแบบ
แล้วก็เขย่าอยู่
เออภาพที่ออกมาว่าแบบอาม่าดูแบบ ภาพที่ออกมาว่าแบบอาม่าดูแบบรอใครสักคนแล้ว Billkin ก็มารอด้วยอะ เริ่มแรกอะฉันคิดว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเหมือนกับว่าอาม่ายังรู้สึกว่าแบบยังมารออากงอยู่แต่ว่า
อืม
คิดไปคิดมา นึกว่าที่แรกเรานึกว่าแบบมีคนอื่นอยู่ในบ้านนี้ด้วยไงเลยคิดว่าหรือว่ามารอลูกชายของเขาเองแบบอาดูหรือว่าพี่เผือกอะไรแบบเนี้ยเออตอนนั้นคิดไปอย่างนั้นนะแต่ก็ ก็ยังไม่รู้นะว่า มารอหรือว่าแค่มานั่งกินลมชมวิว
หรือว่าแค่สองข้างบ้าน
เออใช่
<laughs> ส่องไปเรื่อย
ก็แบบคนเกษียณเนาะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไม่ได้เล่นมือถือเป็นเนาะเขาก็แบบนั่นแหละชอบแบบนั่งดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยชอบอาจจะรดชอบรดน้ำต้นไม้ชอบ
มานั่งเล่น อืมออกมานั่งหน้าบ้าน
ทำเออใช่อืมก็แค่นึกถึงตายายเราว่าเขาทำทำอะไร
เขาทำอะไรเออ
เออ มันมีซีนที่ ที่อาเอ็มดึงอาม่าขึ้นบันไดอะ คือ เวลานึกถึงแบบคำพูดประมาณว่าแบบเวลาสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ด้วยอ่ะ เขาก็ควรแบบเหมือนกับว่าอยู่ชั้นล่างอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ว่าแบบ
อืม
เป็นผู้ใหญ่ต้องแบบอยู่ชั้นบนอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าด้วยด้วยแบบอายุขัยที่แบบอาจจะเดินขึ้นไม่สะดวกแล้วมันยากมันขึ้นยากอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
คือนึกภาพออกเลยอะคือแบบคือรู้เลยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าก็แบบเออตายายก็แบบเห็นเห็นมาแล้วว่าแบบเป็นยังไง
คือรู้เลยอะว่า ว่าเราต้องดูด้วยเราต้องอยู่ด้วย
ใช่คือแบบ อืมมันเสี่ยงตกบันไดมากเลยแล้วพอแบบเราเห็นเขาอ่ะเห็นซีนนั้นอ่ะที่แบบ มันดูแบบพยายามดึงอาม่าขึ้นบันไดมาถึงแม้ว่ามันไม่ไม่ได้แบบเป็นแบบโหความลำบากลำบนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นความปกติที่แบบเขาอาจจะขึ้นลำบากเฉยๆแต่ว่า
อืม
จริงๆมันก็ มันการมันกลายเป็นการขึ้นบันไดที่แบบเหนื่อยมากแล้วมันต้องขึ้นหมายถึงว่า ชั้นล่างอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับห้องนอนอาม่าเลยก็ได้มันจะเป็นที่จะต้อง
อืมอืมอืมก็ต้องคือ
ขึ้นแล้วมันเสี่ยงมากๆที่จะแบบตกบันไดเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าแบบพอพอมันบอกว่าเรื่องมันเป็นเกี่ยวกับ นั่นแหละมันเกี่ยวกับครอบครัวทุกครอบครัวมันก็เลยรู้สึกว่า ไอเหตุการณ์ situation เล็กๆอะไอการขึ้นบันไดหรือการดูแลหรือการคือเหตุการณ์ทุกอย่างมันมันเลยรู้สึกว่า เราอินได้อะเรารู้สึกดูดูแล้วเราแบบอ้าวอันนี้เราก็เคยเจออันนี้เราก็เคยทำมาก่อนเราก็เคยดูแล
ใช่ใช่
ปู่ย่า ตายายแบบนี้มาก่อน
อืม แล้วในเรื่องก็ถือว่ามี
มันไม่ได้เป็นอะไรไกลตัว
ถึงสามช่วงชีวิตเลยมั้งเพราะ เอาจริงๆถ้าเข้าใจไม่ผิดอะต้นตูน่าจะยังเป็นวัยเรียนอยู่ที่ อ่าวัยเด็กก็มีเวลาไม่มีเงินมีสุขภาพที่ดี วัยทำงานไม่มีเวลา มีเงิน แต่ว่าสุขภาพก็อ่ะก็แล้วแต่ละกันส่วนแบบ
อืม
วัยแบบสูงวัยก็คือมีมีเงินมีเวลาแต่ไม่ได้มีสุขภาพที่ดีมันคือแบบ ทุกช่วงวัยมันจะมีความดีไม่ดีที่ไม่เคยเหมือนกันเลยมันเรื่องนี้มันก็ จริงๆมันก็คือ fact ของชีวิตเลยที่แบบ
ใช่มัน
มันเกิดขึ้นนะเนาะแบบอย่างแบบคนทำงานแม่งก็แบบไม่ได้สบายถูกป่ะล่ะแบบก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่รู้แล้วแต่ครอบครัวแบบทำงานหนักมากน้อยแค่ไหนกลับมาบ้านยังต้องแบบดูแลอะไรมากมายหรือเปล่าแต่บางทีแบบคนที่แบบมีเวลาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคนทำงานไม่มีเวลาให้เลย ด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ก็นะมันคือ
อืม
fact ของชีวิตที่มันก็แบบ พูดยากอะ อย่าลืมนะกันทุกคนไม่แน่ใจว่าจะมี teaser หรือมี trailer อะไรหรืออื่นๆใดๆออกมาให้ดูเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีอยู่เรื่อยๆเนาะเพราะว่าเนี่ยปลายกุมภาก็เริ่มโปรโมทแล้วก็ยังมีเวลาหนังเข้าก็สี่เมษาก็อย่าลืมนะทุกคนสี่เมษาสี่เมษาหนังหลานม่าเข้าทุกโรงภาพยนตร์แล้วค่ะ
ช่วงไหนนะก่อนเชงเม้ง
ช่วงเชงเม้งเลยกลางๆเชงเม้งเลย
ช่วงเชงเม้ง ก็ไปดูกับครอบครัวนะคะคนจีนคนไทยก็ดูได้
ใช่ ไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนศาสนาใด
อินแน่นอน
จริงเป็น
พูดเลย
จริงเป็น
เมื่อกี้น้ำตาซึม
แบบ based on true story
ของทุกคน
ของ ทุกครอบครัวว่างั้นเถอะ โอเคค่ะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก่อนจะปิดคลิปกันไปเหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้วิวด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนด้วยที่มาร่วมกันวันนี้
ค่ะ
ไม่เหงาแล้ว ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย